เตรียมตัวออกไปดู จะไปดูหมอลำจ้ะ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง มันเล่นใกล้บ้านค่ะพี่น้อง เลยสิไปเบิ่งหมอลำ ลมเย็นๆเหมือนฝนจะตก ออกบ้านจะไปเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง มาใกล้บ้านจากบ้านไปนี่ขับรถยี่สิบนาทีก็เลยสิไปเบิ่งค่ะ มาระยองหลายรอบแล้วแต่บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อ ห่างหายจากหน้าฮ้านหมอลำเป็น เป็นสามสิบกว่าปีได้แล้วค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ระยองนี่แบบบ่ได้เบิ่งหมอลำหน้าฮ้านจักเทื่อ บัดนี้มาเล่นใกล้บ้านขับรถยี่สิบนาทีน่าสิ ก็เลย เป็นไฟ ไฟที่แบบพลาดบ่ได้จะต้องไปเบิ่งค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ทำใจได้จะปวดปันเอกทนได้คือเก่าเชิญมักแก่เจ้าเก่าความว่าตายความผิดหวังก็พาความมักอายออกจากหัวใจบ่ไปมาเทียนอดีตที่น้อง
แล้ว
ไอ้จะมองมองมองกับเขาเศร้าใจอีดี ไอ้บอกดีไม่มีเหตุผลของคนผิดหวัง ที่ไอ้จังบอกคืออย่างไรบ่ให้มันอุกอังคนที่ไอ้หักสุขสมหวังไอ้หลับตาพังกะแล้วโต เป็นคนแพ้ก็ตามภาษาหากินเศร้าครับเป็นคนแพ้ก็ตามภาษาหากินเศร้าครับเสียงรับแก่แค่ละแต่น้ำตกคอยังคิดว่าเป็นตัวมาตามกระดองเธอจะทำอย่าดับมันใจ กะแล้วแต่ใจ ของนางเด้อของนางเด้อ
พี่น้องอยู่ให้รอบนอกครับผมเดินทาง
มาคนเดียวมาคนเดียว
มาถึงแล้วอย่าโอ้ยลังเลใจ มือนี้ม้วนกับทีมงานสาวน้อยเพชรบาดแพง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรี ไปต่อที่ ฝ้ายนิ้วบน
ป้ายนฤบลสวัสดีครับ
สาวเพชร
เอาลูกถึงความ
สงกรานต์น้องก็ลืมสัญญา หลังเมษาหัวใจเราเริ่มปวด กาดอนจริงแม่หนูสิงตาสวดเฮ็ดชายเจ็บปวดหมุนเอเลคือหำหากมาพังก็เมื่อหลังสงกรานต์ลมคุกคราน
ไปกับวันนี้บ้านการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปยังเจ้าของรถเก๋งนะครับมิตซูบิชิหมายเลขทะเบียนขอไข่คอควายสามหกแปดสี่ชลบุรีนะครับสามหกแปดสี่ชลบุรีและอีกคันหนึ่งนะครับบพอพึ่งจอจานสองสามห้าระยองนะครับโตโยต้าไปหารถของท่านด้วยนะครับขยับรถของท่านด้วยรถของท่านกีดขวางเส้นทางจราจรนะครับไปขยับรถท่านด้วย วันนี้นะครับเรามีบูธงานของเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนำเครื่องดื่มมาแจกให้กับพี่น้องนะครับได้ดื่มลิ้มชิมรสนะครับรสดั้งเดิม ฉลอง สี่สิบ ปีเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เหน็ดเหนื่อยไม่ล้าครั้งใดอย่าลืมเรียกใช้เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ และช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกทุกชั่วโมงครับทุกวันสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทเพิ่มจากทุกวันคือวันหวยออกนะครับ ท่านจะได้รับถึง หนึ่งแสน บาทและลุ้นรางวัลใหญ่ถึง หนึ่งล้านบาทกับรายชื่อผู้โชคดีรางวัลปลดหนี้ หนึ่งหมื่น บาทอยากโชคดีแบบนี้นะครับรีบด่วนเลยกับแชมเปญดีๆจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปลดหนี้ทุกหนึ่งชั่วโมงไม่ว่าจะกินนอนหรือตื่นก็ลุ้นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงร่วมลุ้นง่ายๆแค่กรอกรหัสใต้ฝาที่ไลค์ แต้ม M เอ็ม ร้อย ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ ก็มีสิทธิ์ได้นะครับที่ท่าน แอดไลน์ด้านหน้านะครับกับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ และสำหรับผู้ที่โชคดีวันนี้ มาฟังกันครับ นิคมพัฒนา ขอบคุณไปยังทีมงานป่าช่วยพะม่วนเจหลีพาเพลินชื่อนี้กันได้กับความม่วนซื่น กับน้องอุ้มน้องออเรนน้องเอเทนและทีมงานป่าช่วยพะม่วนเจหลีพาเพลิน เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ร่วมม่วนหน้าฮ้านสนับสนุนงานปีที่สองพร้อมพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่ สิบ บาทเท่านั้นเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยณ บัดนี้ภูมิใจเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนินกับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้ สาวน้อย ซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อดังเด้อสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทางจังหวัดระยอง พี่น้องทางอำเภอนิคมพัฒนา ขอบคุณพี่น้องทุกแรงเชียร์แรงใจ ที่ท่านเสียสละเวลาอันมีค่า มาให้แรงเชียร์แรงใจกับพวกเราในวันนี้ ขอให้จงมีแต่ความโชคดีร่ำรวยมั่งมีตลอดปีและตลอดไป สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย ร่วมกับเกลือที่สุดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี อร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกภาพยนตร์ เรื่องขายอ้อเข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาช่วยผมเทดีพาเพลินตลาดเช็คอิน สองจุดห้า
มวนกันต่อกันแล้วกันจ้า